กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 299 ทายสิ ใครเอ่ย ขวัญกำลังใจของทัพฝ่ายตัวเองนั้นคือสิ่งที่จำเป็น โดยขวัญกำลังใจเหล่านี้แทบจะสามารถนำมาตัดสินพลิกชะตาในการต่อสู้ได้ หากขวัญกำลังใจร่วงหล่น พวกเขาย่อมหย่อนยานในยามต่อสู้และอาจจะต้องตายกันไปอยู่ไม่น้อย และด้วยเหตุนี้การศึกครั้งนี้อาร์คจึงได้เล่าประเด็นขวัญกำลังใจที่ลดทอนของอีกฝ่ายนับตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้น ทว่าอย่างไงแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะสามารถรับประกันได้เลย ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะยังคงอยู่ไปตลอด หากว่าปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไป สถานการณ์เช่นในตอนนี้มันอาจจะเลือนหาย นี่คือสาเหตุที่จำเป็นที่อาร์คคิดจะใช้ช่วงเวลานี้ในการยึดครองเอาซิวาน่ากลับคืน ก็เหมือนอย่างที่เขาเคยเอ่ยถึงไปเมื่อครั้งก่อน การรวบรวมกำลังเสริมไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือการบำรุงหล่อเลี้ยงต่างหาก อาร์คมีเหตุผลที่ดี ผู้เล่นไม่น้อยคิดอยากสนับสนุนอาร์ค แต่หากว่าพวกเขาเข้าร่วมการต่อสู้หรือสงครามย่อมต้องมีปัญหาแล้ว หากพวกเขาเข้าร่วมก็หมายความถึงต้องการเงินสำหรับไอเทมที่ใช้แล้วหมดไปและค่าซ่อมบำรุง หากพวกเขาไม่ได้สังกัดกิลด์หรือว่าพันธมิตร ย่อมหมายความว่าไม่ได้รับประโยชน์อะไรกับการเข้าร่วมการบุกโจมตี ดังนั้นพวกเขาเหล่านั้นต้องได้รับเงินจำนวนหนึ่งเข้ามาทดแทนความเสียหายที่อาจจะก่อให้เกิดระหว่างช่วงการศึก หรือก็คืออาร์คจำเป็นจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมอุปกรณ์เสบียงทัพ และอื่นๆอีกหลายอย่าง อย่างน้อยๆต่อหนึ่งคนต้องใช้เงินถึง10เหรียญทอง การจ้างวานผู้เล่นเลเวล250จำเป็นจะต้องใช้อย่างน้อย10เหรียญทอง ตอนนี้อาร์ครวบรวมผู้เล่นมาได้แล้วทั้งสิ้น 1,700 คน หากเขาต้องการจะรวบรวมอีก 1,000 คน ก็เท่ากับว่า 2,700 คน 10 เหรียญทองต่อคนนั้นก็เป็นเงินทั้งสิ้น 27,000 เหรียญทอง การว่าจ้างผู้คนนับพันเข้ามาร่วมกันบุกโจมตีไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยจริงๆ กับสงครามครั้งนี้เราเตรียมเงินทุนเอาไว้แล้ว 30,000 เหรียญทอง มันเป็นเงินจำนวนมหาศาล แต่นั่นก็ยังไม่พอให้จ้างวานคนหลายพัน ในเมื่ออาร์คไม่ได้สังกัดกิลด์หรือว่าพันธมิตรใดๆ ตัวเขาจึงต้องคอยแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนี้เพียงแค่ลำพัง แต่ก็น่าจะพอนะ ถ้าไม่ได้ในตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นต่อไปก็มีโอกาสไหนได้อีกล่ะ อาร์คพูดเสียงค่อนข้างมั่นใจ เหตุผลที่อาร์คคิดแบบนี้ก็เป็นเพราะกฎของการบุกโจมตี หลังจากอาร์คเปิดโปงอลันที่ใช้กฎกิลผี กฎของการบุกโจมตีก็เปลี่ยน ในเมื่อซิดประจำการอยู่ที่ศิวนาอาร์คจึงได้รับข่าวคราวถึงกฎเกณฑ์ใหม่ในการเข้าร่วมการบุกโจมตี ระบบในตอนนี้คือกิลด์ที่ลงทะเบียนกับเทวสถานแห่งสงครามจะได้รับโอกาสในการบุกโจมตี ในเมื่อการบุกโจมตีค่อนข้างมีขนาดใหญ่กว่าครั้งแต่ก่อน มันจำเป็นจะต้องเว้นระยะห่างเป็นเวลา2 สัปดาห์ นั่นเท่ากับว่าหากต้องการจะบุกโจมตี บางครั้งอาจจะรอโอกาสนานหลายเดือน แล้วถ้าหากว่าเป็นกิลด์ที่ลงทะเบียนภายหลังก็ต้องรอต่อไปอีกใช่ไหม ไม่ครับ ที่เทวสถานแห่งสงคราม กิลด์สามารถเปิดการต่อสู้ 100 ปะทะ 100 นอกเหนือจากการบุกโจมตีได้ กิลด์ที่ได้รับชัยชนะไปจะได้เลื่อนลำดับในการท้าทายสงครามในการบุกโจมตี นี่คือกฎใหม่ของการบุกโจมตี ต่อให้อาร์ครวบรวมกำลังคนมาได้ หากว่าเขาไม่ได้รับสิทธิ์ในการโจมตีก็จะไม่สามารถเข้าร่วมการบุกโจมตีครั้งนี้ แน่นอนว่าเขาสามารถเข้าร่วมการประลองเล็กระหว่างกิลด์ได้ แต่มันก็มีกิลด์จำนวนมากรออยู่ การที่จะเลื่อนลำดับไปสู่ขั้นสูงนั้นจำเป็นจะต้องใช้เงินทุนมหาศาลเลยทีเดียว หากเงินทุนของเขาต้องรัดกุมมากยิ่งขึ้น ก็ยากที่จะก่อการนี้แล้ว แต่ว่าคราวนี้เขาไม่จำเป็นจะต้องรอมานานถึงขนาดนั้น กฎเป็นอย่างนั้นก็จริงครับ แต่ความจริงแล้วไม่นานมานี้การบุกโจมตีมันยิ่งลดน้อยลงไปเรื่อยๆ เป็นเพราะขนาดของพันธมิตรในนาคารันมีแต่รังจะใหญ่โตมากขึ้นทุกวัน จำนวนกองกำลังของพันธมิตรก็ยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย มีจำนวนน้อยนิดเพียงแค่นั้นที่ยังคิดจะบุกโจมตีต่อไป หากว่าคิดบุกโจมตีและล้มเหลว กิลด์ที่เข้าร่วมพ่ายแพ้แล้วก็จะกลายเป็นพวกนั้นล้มละลายแทบจะในทันที พวกเขาน่ะแทบไม่มีใครกล้าจะลองกันแล้วล่ะ พันธมิตรเฮอร์มิสเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจใหญ่แห่งนาการัน พวกเขาเป็นพันธมิตรใหญ่ที่มีกำลังคนมากกว่า 5,000 การพยายามบุกโจมตีพวกเขาก็คล้ายๆกับเอาเงินไปละลายในน้ำเล่น เป็นเพราะแบบนั้นแล้วเวลากว่าครึ่งปีแล้วที่ซิวาน่าไม่ถูกบุกโจมตีเลยสักครั้ง แต่ในความเป็นจริง พันธมิตรเฮอร์มิสมีสภาพการเงินค่อนข้างจะง่อนแง่น ถ้าหากว่าโดนพันธมิตรอื่นที่ทรงอิทธิพลไม่แพ้กันรับรู้ข้อมูลตรงส่วนนี้แล้วก็ พวกเขาได้ยื่นเรื่องขอบุกโจมตีเป็นแน่ ไม่ว่าพันธมิตรเฮอร์มิสจะพยายามเหยียบเรื่องนี้เอาไว้ให้จมดินสักแค่ไหน สักวันยังไงมันก็ต้องถูกเผย หากว่ามีใครเผยความอ่อนแอในนาการัน ก็เท่ากับว่าพวกเขาได้พบเจอกับจุดจบแล้ว ตอนที่สถานการณ์ภายในของพันธมิตรเฮอร์มิสถูกเปิดโปงออก เมื่อนั้นพันธมิตรกิลด์อื่นๆจะต้องทำการบุกเข้าโจมตีซิวาน่าอย่างหิวกระหายเป็นแน่ ถ้าซิวาน่าโดนฉกชิงไปจากมือของพันธมิตรเฮอร์มิส นั่นเท่ากับว่าเราต้องสู้กับพันธมิตรกิลด์อื่น นอกจากนี้พวกนั้นยังจะได้รับเศษซากจากพันธมิตรเฮอร์มิสมาเสริมทัพอีก เรามีแต่จะต้องลงมือช่วงนี้เท่านั้น ก็เป็นเพราะแบบนั้นเขาจึงคิดจะทวงเอาซิวาน่ากลับคืนมา ต่อให้ต้องหยิบยืมเงินก็ตามที ก็แปลว่าถ้าอย่างนั้นก็มีทางเลือกอื่นเหลืออีกแล้วเหรอนะ ก็ดีเหมือนกัน ในเมื่อตัดสินใจได้แล้วฉันก็ขอล่วงหน้าไปก่อนเลยแล้วกัน จะได้นำทัพไปเจอกันที่เสวนา เบลดได้ไหวไหลให้ก่อนที่จะหันกลับและเดินออกไป บุคคลที่กระหายต่อการศึกที่กำลังจะเข้ามาใกล้นี้ไม่ได้มีเพียงแค่เบรดเท่านั้น ฉันก็จะพยายามให้เต็มที่ค่ะ โรโคคิดออกศึกที่สมบูรณ์รบร่วมกันกับอาร์คด้วย แต่แล้วแซบจิวที่กำลังขนสินค้าอยู่ที่ชั้นสองพลันต้องร้องอุทานออกมา อะไรนะครับผู้จัดการก็จะไปด้วยเหรอ แน่นอนสิไม่อย่างนั้นแล้วฉันจะไปเรียนทักษะใหม่กับเมโลดี้มาเพื่ออะไร แล้วใครจะดูร้านล่ะครับ ก็พวกเธอไงล่ะ ครับแต่ว่า แซบจิวเผยน้ำเสียงที่เป็นกังวล ฮะ เราดันลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย ท้ายที่สุดแล้วอาร์คจึงค่อยตระหนักได้ว่ามีปัญหาอะไรที่ลืมคาดคิดเผื่อไว้ อันที่จริงต่อให้ไม่มีโรโคก็ยังมีซับจิวกับอัลเมออกคอยอยู่ดูแลร้าน แต่ว่าเขาเองก็รู้สึกไม่สบายใจหากจะต้องฝากฝังร้านเอาไว้กับสองคนนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หลังจากที่สั่งสอนบทเรียนให้กันให้ไปไม่น้อยจึงได้ทำให้เชื่อฟังมากกว่าแต่ก่อนอยู่นั่นก็จริง แต่ก็ไม่มีอะไรจะรับประกันได้เลยว่าหากว่าโรโคไม่อยู่แล้วจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาบ้าง ร้านค้าอาร์คต้องเปิดแทบจะตลอด 24 ชั่วโมงประหนึ่งเปรียบดังร้านสะดวกซื้อเป็นเพราะแบบนั้นเขาจึงไม่อยากที่จะไว้วางใจทั้งสองคน แต่ความสามารถของโรโคมีบทบาทที่สำคัญในการต่อสู้ซะด้วยสิ อาร์ครู้ดีทักษะของโรโคช่วยเปลี่ยนกระแสสักครั้งสงครามปกป้องแลนเซลเอาไว้ได้แทบจะเป็นแบบพลิกหน้ากระดาน ไม่เพียงแค่โซนาต้ามายาเท่านั้นที่คอยช่วยเหลือทางด้านกลยุทธ์แต่ว่า buff ของโลโคที่สามารถใช้งานซ้อนทับกันให้กับผู้เล่นหลายร้อยคนได้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆด้วยการที่มีทั้งลาลิเอเต้และโลโคคอยสนับสนุนในแนวหลังพลังอำนาจของ buff ที่จะได้รับนั้นย่อมมากมายมหาศาล หรือว่าเราจะให้ซิดมาดูแลร้านในช่วงการบุกโจมตีดีนะ อาร์คพอคิดเช่นนี้ได้ซิดจึงโพล่งร้องออกหลังจากที่ได้รับฟังคำขอ พูดไรออกมานะครับคิดว่าผมเป็นคนที่มีงานมีการทำอย่างนั้นเหรอผมน่ะเป็นคนที่มีธุระรัดตัวมากเลยนะ แต่ว่าด้วยฐานะของผู้จัดการแผนกคนต่างถิ่นของหอการค้าแห่งทวีปนะจะให้ผมไปดูแลร้านค้าบ้านนอกแบบนั้นได้ยังไง บ้านนอกเหรอ ผมจะเป็นทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกันนะครับ ช่วยเกลี้ยกล่อมกิวพ่อค้ากะทีหนึ่งแล้ว น่าจะรู้จักยับยั้งการร้องขออะไรจากผมบ้างนะ ผมน่ะเป็นคนที่มีงานมีการจะต้องทำเยอะมากเลย ผมจะมามัวช่วยแก้ปัญหากับอาร์คนิมคนเดียวไม่ได้นะครับ แต่ก็นะถ้าอาร์คนิมยอมจ่ายนะมันก็นับว่าเป็นอีกเรื่อง ซิดแค่นเสียงให้ได้ยินอย่างชัดเจน ใบหน้าของอาร์คกลายเป็นมืดมนเพราะท่าทีในการตอบสนองของซิด ในอดีตอีกฝ่ายต้องไม่มีทางคิดกล้าจะพูดคำพวกนี้ออกมาเป็นแน่แท้ แต่แล้วเพราะว่าซิดอยู่นอกอำนาจการควบคุมมานานเกินไป และในตอนนี้ซิดก็ได้มีตำแหน่งใหญ่โตในนาการัน ผู้จัดการแผนกคนต่างถิ่นของหอการค้าแห่งทวีปก็เป็นอะไรที่ต้องคอยรับมือกับการทำการค้าขนาดใหญ่อยู่ไม่น้อย อีกทั้งยังเปลี่ยนอาชีพไปเป็นขั้นที่2เรียบร้อย เงินที่ต้องรวบรวมเพื่อทำธุรกรรมก็มากมายมหาศาล ตอนนี้ซิดไม่ใช่คนที่จะต้องพึ่งพาอาร์คอีกต่อไปแล้ว อีหมอนี่ ทำตัวใหญ่โตขนาดนี้เลยงั้นเหรอ อาร์คจ้องมองฮอบบิทที่จองหองอยู่ตรงหน้า กรณีของซิดนั้นสนิทกับเขาเป็นเพราะช่วงที่อีกฝ่ายนั้นอ่อนแอ ซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างไปจากสามพี่น้องหมูน้อยที่โดนกระทำด้วยความรุนแรง ตัวเขาไม่เคยกระทำรุนแรงกับซิดอย่างที่ทำกับสามพี่น้องหมูน้อย นอกจากนี้แล้วซิดก็ยังเป็นคนที่ช่วยส่งข่าวคราวในภายในจากพันธมิตรเทอร์มิส หากว่าซิดย้ายข้างไปบอกข่าวคราวกับพันธมิตรเทอร์มิสแทน อาร์คก็ได้มีปัญหาแล้ว แม้ว่าซิดจะรู้ว่าอาร์คเป็นคนยังไง แต่ช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้เขาได้รับความมั่นใจอยู่ไม่น้อย ว่าตัวเองมีความสำคัญกับอาร์คมากขนาดไหน ดังนั้นแล้วจึงไม่คิดจะไปอยู่ดูแลร้านค้าอาร์คให้โดยที่ไม่ได้รับอะไรแน่ อาร์คตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่คุ้นเครื่องอยู่ภายใน ไม่อยากจะเชื่อเลยไอ้หมอนี่เริ่มคิดกระด้างกระเดื่องแล้วอย่างนั้นสิ หลังจากนี้ไปคงจะต้องมีการสั่งสอนกันอีกครั้งบ้างละแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ ปัญหาจะยิ่งใหญ่โตมากขึ้นถ้าเราทำอะไรบุ่มบามไป ต้องปล่อยไปก่อน แต่ จะทำยังไงนะถ้าฝากร้านค้าเอาไว้กับซิดไม่ได้ อาร์คถอนหายใจต่อเรื่องที่เกิดขึ้น คือว่าท่านประธานครับมีคนมาขอพบนะ เอาไม่ออกขึ้นบันไดมาเพื่อเรียกอาร์ค แขกกันเหรอ ใครกัน ผมเพิ่งจะเคยเจอเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เอาไม่ออกตอบด้วยที่น้ำเสียงที่ไม่แน่ใจ ในอดีตที่ผ่านมาเอาไม่ออกไม่เคยคิดจะรายงานต่ออาร์คหรือว่าโลโก้เลยว่า หากว่ามีแขกมาขอพบก็ไม่ได้คิดรายงานแต่อย่างใดนะเวลามีคนมาขอเจอนะ แต่ว่าหลังจากที่กรณีของอิสยูลัมที่ผ่านมาเขาจึงต้องแจ้งต่ออาร์คและโรโคเผื่อได้มีเรื่องอะไรผิดพลาดกลัวโดนกระทืบอีกทุกคน เฮ้ยใครมาหาเรากันเลยเนี่ย อาร์คเกาหัวก่อนที่จะเดินลงไปยังชั้นที่หนึ่ง ตอนที่ลงมาเขาก็พบว่าอีกฝ่ายเป็นผู้หญิงอายุช่วงวัยรุ่นกำลังสวมใส่ชุดคลุมยาวที่กำลังมองดูรอบร้าน อาร์คมองหญิงสาวที่ก้มเงยอยู่อีกด้านหนึ่งนี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่อาร์คได้พบเจอกับหญิงสาวคนนี้แต่ด้วยอะไรบางอย่าง อาร์ครู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้ค่อนข้างจะคุ้นเคยอย่างประหลาด แต่ด้วยใบหน้านี้พวกเขาจะต้องพบเจอกันเป็นครั้งแรกอย่างแน่นอนเพิ่งเจอกันนะแต่แล้วความรู้สึกนี้มันคืออะไรจนมาถึงตอนนี้หญิงสาวได้ย้ายสายตาหันมองมาเธอเริ่มจ้องมองอาร์คก่อนจะหัวเราะให้ได้ยิน มองครั้งเดียวก็รู้เลยนะเนี่ย ยอนอูใช่ไหม ไม่สิ ที่นี่ต้องเรียกอาร์คใช่ไหมนะ อาร์คยิ่งสับสนเป็นเพราะคำพูดของหญิงสาวยิ่งกว่าเดิม ยอนอูเหรอ อาร์คเหรอ ไม่ใช่ว่านี่เป็นการเอ่ยถึงตัวตนในเกมและความเป็นจริงของเขาพร้อมๆกันเลยหรอกหรือไง นอกจากนี้การเปลี่ยนเพศใน New World ไม่อาจที่จะเป็นไปได้ เป็นเพราะแบบนั้นบุคคลตรงหน้าจะต้องเป็นผู้หญิง และผู้หญิงที่อาร์ครู้จักในโลกความเป็นจริง และในเกมก็มีเพียงแค่โรโคกับลาลิเอเต้ ขออภัยครับ คุณคือ หญิงสาวกลายเป็นงุนงงกับคำถามของอาร์ค แต่ไม่ช้าเธอค่อยตระหนักอะไรได้ก่อนจะหัวเราะอีกครั้ง ยังไงดีนะ ใครดีล่ะ ผมไม่ว่างเล่นด้วยนะครับ แหม ไม่เป็นมิตรเอาซะเลยนะ หญิงสาวตอบสนองต่อคำพูดที่แข็งทื่อของอาร์ค พี่ชาย ใครกันเหรอคะ โรโคลงบันไดมาก่อนที่จะมองหญิงสาวด้วยความสงสัย หญิงสาวกระพริบตาหลายครั้งก่อนจะยิ้มออกกว้าง เยซอนนี่นะอ๋อ เป็นเพราะแบบนี้สินะ ยอนอูถึงเล่นเกมไม่พักถึงขนาดนั้น น่าสนใจจริงๆ แต่ก็เป็นเรื่องดีนะ คะ ใครกันคะเนี่ย โรโคจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าก่อนที่ดวงตาจะเบิกออกกว้าง จากนั้นเธอจึงเริ่มเดินวนรอบหญิงสาวก่อนที่จะกอดเอาไว้แน่น อาร์คยิ่งสับสนกับท่าทีของโรโคมากยิ่งกว่าเดิม แต่แล้วหญิงสาวก็หันกลับมามองอาร์คก่อนที่จะถอนหายใจ เฮ้ย ลูกสะใภ้นี่ ดีกว่าลูกตัวเองเป็นร้อยเท่าเลยนะเนี่ย อย่างกระทันหัน อาร์คเสมือนกับโดนน้ำเย็นสาดซัดใส่ เขาถึงกับต้องอ้าปากเหวอร้องออกมา อย่าบอกนะ แม่เหรอครับ ถ้าไม่ใช่แล้วจะเป็นใครกันล่ะจ๊ะ หญิงสาววัยรุ่นมีท่าทีที่โมโหคล้ายกับพองตัวเข้าใส่และตอบกลับมา ครับผมสรุปแล้วก็คือ <laughs> เป็นคุณปาร์คโซมีนะครับผมเป็นแม่ของไอยอนอูนั่นเอง <laughs> แต่ผมจำชื่อในเกมได้แล้วนะว่าเธอใช้ชื่อว่าอะไรนะครับทุกคน เพิ่งรู้นะว่า ไอ้ทำไมถึงได้แต่งตัวเป็นวัยรุ่นนะทุกคนสงสัยดูรายการทีวีแม่บ้านมากเกินไปที่บอกว่า10วิธีการมัดไอ้ใจเด็กหนุ่มใน New World นะครับทุกคน <laughs> ผมสับสนแล้วในเรื่อง Overgear หรือเรื่อง ARK เนี่ยมันเอามาตีกันมั่วแล้วนะทุกคนทำ2เรื่องพร้อมกันนะมันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ถัดไปนะครับสวัสดีครับ